เปิดบ้านปันปันทายาทเศรษฐี เป็นสาวน้อยน่ารักที่ชีวิตดีดีราวกับเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะสำหรับสาวปันปันสุทัศตา ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก จากการเป็นนางแบบโฆษณา แต่หลังจากที่ได้รับบทเป็นแนนในภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์ของค่าย จี ที เอช นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงและภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้เธอได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์สาขานักแสดง สมทบหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ เก้า และรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบสาม สาขาผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องฤดูร้อนนั้นฉันตาย รวมถึงรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ หก สาขารองนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ แต่ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาสาวปันปันนั้นจะมีกระแสดราม่าเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ทำให้สาวปันปันหลุดออกจากกระแสได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่านอกจากเธอจะเป็นสาวน้อยน่ารักแล้ว สาวปันปันยังมีคุณพ่อเป็นถึงนักธุรกิจนำเข้าถ่านหินรายใหญ่ของประเทศไทย แถมบ้านของสาวปันปันยังหรูหราอลังการอย่างกับคฤหาสน์อีกด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านหรูหลังใหญ่ของครอบครัวเธอกันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้แค่ห้องนั่งเล่น รวมค่าตกแต่งไปกว่า สาม ล้านบาท และที่ต้องแพงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่ากระจกมูราโน ซึ่งเป็นกระเบื้องแก้วเปล่าจากอิตาลีที่อาศัยความชำนาญของช่างฝีมือในการผลิต ซึ่งบริเวณส่วนอื่นๆของบ้าน คุณแม่ของสาวปันปันยังออกแบบด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณแม่นั้นชื่นชอบงานไม้และงานของเก่าและงานแฮนด์เมดที่ถูกนำมาตกแต่งตามมุมต่างๆ นอกจากนี้ห้องนอนของสาวปันปันยังเป็นโทนสีฟ้าชมพู เพราะเป็นสีที่เจ้าตัวชื่นชอบมาตั้งแต่ยังเด็กๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าบ้านของสาวปันปันนั้นยังหรูหราสมกับฐานะของเธอเอามากๆค่ะ มีคุณพ่อเป็นถึงนักธุรกิจ แถมลูกสาวยังเป็นนักแสดงคนเก่งมากความสามารถที่ทั้งสวยและรวยมากๆเลยล่ะค่ะ